ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Electrochemistry in 10 minutes นะครับ โดยที่ว่าซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่สรุปคอนเซปต์ใน Electrochemistry ที่ได้พูดถึงใน EP ต่างๆนะครับ เอามาไว้นะครับ EP ละ 10 นาทีนะครับ สำหรับ EP แรกที่จะพูดถึงกันนะครับ จะเป็นเรื่องของ oxidation number ครับ โดยที่ว่าไอซีรีส์นี้นะครับจะรวบรวมคอนเซ็ปต์ที่สำคัญไว้นะครับ ส่วนความเข้าใจต่างๆที่ อาจจะเป็นเสริมขึ้นก็จะอยู่ใน episode เต็มนะครับ ก่อนเรียนนะครับ เช่นเดิมสามารถที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้นะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนก็จะอยู่ใต้ลิงก์ ใน description นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนก็จะอยู่ ที่โพสต์ของ Facebook ได้นะครับ เช่นเดียวกับแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็จะอยู่ใต้ description ใน YouTube แล้วก็อยู่ในโพสต์ ใน Facebook เช่นเดียวกันครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเราพูดถึงวิชาที่เรียกว่า electrochemistry หรือภาษาไทยเราจะใช้คำว่าไฟฟ้า เคมี หรือว่าเราจะใช้คำว่าเคมีไฟฟ้าก็ได้ มันคืออะไร มันก็คือวิชาที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน 2 รูป ก็คือ electrical energy และ chemical energy ซึ่ง 2 รูปนี้ถามว่ามันเชื่อมกันยังไง คำตอบก็คือพลังงาน 2 รูปนี้ถูกเชื่อมกันที่ว่า ทั้งในอะตอมที่เป็นสองหน่วยย่อยของวิชาเคมี แล้วก็ทั้งในกระแสไฟฟ้าล้วนมีสิ่งที่เรียกว่าอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมจะกลายเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ในกระแสไฟฟ้าได้ ต้องมีการหลุดของอิเล็กตรอนออกมา ในขณะเดียวกันไฟฟ้าก็สามารถใช้ การที่จะเร่งเมื่อมีความต่างศักย์ก็จะมีการไหลของประจุ ประจุเนี้ยก็คืออิเล็กตรอน อิเล็กตรอนต้องไหลเข้ามาในอะตอมหรือไหลออกจากอะตอมได้ สามารถบังคับทิศทางของกระแสได้ เมื่อสามารถบังคับทิศทางของกระแสได้ ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะบังคับได้ว่าปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นในทิศทางไหน แล้วไปเก็บเป็นพลังงานเคมีได้นั่นเอง ซึ่งสังเกตได้ว่าการที่มันมีอิเล็กตรอนหลุดมาได้เราก็คือต้องมีตัวหนึ่งที่ดึงและตัวหนึ่งที่ หลุดออกไป แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ดึงอิเล็กตรอนออกมามันมีการให้มีการรับอิเล็กตรอน ปฏิกิริยาที่สำคัญในการเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานสองรูปจึงเรียกว่าปฏิกิริยา oxidation reduction ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่มีการให้และรับอิเล็กตรอนนั่นเอง เนื่องจากมีคำว่า red ในคำว่า reduction กับคำว่า ox ที่อยู่ใน oxidation เราสามารถที่จะเขียนย่อๆ ชื่อปฏิกิริยานี้ปฏิกิริยา redox ได้ ซึ่งปฏิกิริยา redox นี้เป็นตัวที่เชื่อมระหว่างอิเล็กโตรกับ chemistry เพราะแต่ที่ว่าก็คืออิเล็กตรอนหลุดออกมากลายเป็นพลังไฟฟ้าได้ คือจากเคมีกลายเป็นไฟฟ้าได้ ในขณะเดียวกันตัวไฟฟ้าที่เราใช้ศักย์ไฟฟ้าที่เราใช้ทำให้ประจุเคลื่อนที่เข้าหาหรือออกจากตัว อะตอมได้ทำให้ ไอพลังงานที่อยู่รูปของไฟฟ้า ที่อยู่รูปของความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยไปสะสมกลายเป็นสารเคมีขึ้น สารเคมีนี้ก็จะสะสมพลังงานเคมีไว้อยู่นั่นเอง อันนี้ก็คือส่วนของวิชา electrochemistry ซึ่งปฏิกิริยา redox นี้การที่สังเกตได้จากสิ่งที่เรียกว่า oxidation number คือเป็นประจุบนอะตอมใดๆ ซึ่ง oxidation number ตัวนี้ ซึ่งคือประจุบนอะตอมใดๆเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิด redox เมื่อมีการรับอิเล็กตรอนเข้ามา จากเดิมเรามีบวก เมื่อเรามีบวกอยู่ 2 ตัว และมีลบ 2 ตัว ถ้ารับอิเล็กตรอนเข้ามาความเป็นลบจะเด่นขึ้นมา บวกกับลบนี่ถือว่ารวมกัน จะกลายเป็นกลางเนาะเพราะว่าบวกกับลบก็คือทั่วไปแล้วก็กลายเป็นกลางก็จะเหลือความเด่นลบขึ้นมาหรือถ้ามีบวกบวกลบลบอย่างนี้แล้วมีการรับแล้วมีการเสียความเป็นลบเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือบวกตรงนี้จะเด่นขึ้นมาเมื่อบวกมันเด่นขึ้นมาปุ๊บก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของประจุบนธาตุใดๆก็ตามหรือบนอะตอมใดๆก็ตามซึ่งจะทำให้เปลี่ยนเลขออกซิเดชันเพราะเลขออกซิเดชันก็คือเป็นประจุบนอะตอมใดๆซึ่งประจุตัวนี้เนาะมันสามารถหาได้ยังไงคำตอบก็คือเวลาเราหาจะมีหลักเกณฑ์ใหญ่อยู่ข้อหนึ่ง หลักเกณฑ์นั้นก็คือผลรวมของเลขออกซิเดชันเราต้องเท่ากับประจุ บนสารนั้นๆซึ่งเราก็รู้แล้วมาจากการที่ประจุมันมีการอนุรักษ์ถูกไหมก็เลยทำให้เกิดกฎข้อนี้ขึ้นมาได้เนาะซึ่งอย่าลืมว่ามีสาร3ประเภทที่เราต้องสนใจ1ก็คือถ้าเรามีกลุ่มเขาเป็น compound หรือ neutral compound คือสารประกอบประจุรวมจะต้องเป็น0นี่ก็จะเป็น common sense ของเราอยู่แล้วก็ได้2ก็คือ free element แต่ free element ตัวนี้เราต้องรู้ว่าเราพิจารณาประจุรวมมันจะเป็น0แล้วก็ประจุแต่ละตัวก็จะเป็น0ด้วยเช่นเรามีไฮโดรเจนไฮโดรเจนนี้จะเป็น0ทั้ง2ตัวนั่นเอง ต่อไปถ้าเรากรณีที่3ก็คือเราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าไอออนซึ่งในรูปที่เป็นไอออนตัวนี้ประจุมันจะเท่ากับประจุบนไอออนนั้นๆ ซึ่งแค่นี้ยังไม่พอมีเพิ่มอีกนิดนึงว่า ถ้าเรามีอย่างเงี้ยเรามีคาร์บอนมอนอกไซด์สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราใส่ C เป็นบวก4ใส่ O เป็นลบ4จะได้คำตอบมาคำตอบ1แต่ว่าถ้าเราได้ใส่ C เป็นถ้าเราใส่ O เป็นลบ2แล้วได้ C เป็นบวก2คำตอบที่ได้จะได้อีกคำตอบหนึ่งอันไหนครับที่ถูกต้องจึงต้องมีลำดับในการใส่ เป็นแบบเสมือนเป็น VIP ว่าใครจะได้ก่อนก็คือการที่จะมี2คนจะได้เลือกต้องดูว่าใครเป็นมีความเป็น VIP มากกว่างั้นเราก็มาเรียนรู้กันว่าใคร VIP สุดในกลุ่มนี้ใครจะเลือกก่อนเนาะซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมี3ลำดับ VIP มี3ขั้นด้วยกันขั้นแรกคือพวกที่ต้องคือพวกที่ VIP สุดๆเรียกว่า fix ซึ่งมีหลักๆอยู่3กลุ่ม3กลุ่มนี้มีอะไรบ้าง3กลุ่มนี้มี1คือพวก polyatomic ion 2ก็คือพวกธาตุหมู่1หมู่2หมู่3นี่ที่หมายถึงหมู่1หมู่2หมู่ 3A ซึ่งถ้าเขียนถูกต้องก็เขียนเป็นเลขโรมัน ในที่อันที่3คือ silver และ zinc นั่นเอง ซึ่ง polyatomic ion ตัวอย่างเช่นคาร์บอเนต2ลบ ฟอสเฟต3ลบ ไนเตรตลบ1ซัลเฟต2ลบเป็นต้นหรือว่ามีอะไรมีพวกคลอเรตเบอร์คลอเรตพวกนี้เนาะก็คือพวกนี้ ถูกไหม ก็ยังมีอีกหลายตัวซึ่งสามารถทบทวนได้จากคลิปแรกนั่นเองแต่ตัวหนึ่งที่เราจะไม่ค่อยคุ้นชินกันและข้อสอบมันจะเคยมาออกได้ก็คือ azide เนาะลบ1ตอนนี้ก็ประจุเป็นลบ1ส่วน3เป็นต้นนั่นเองหรือว่าถ้ากับบวก1บวก2บวก3ตัวนี้เป็นบวก1บวก2บวก3ตามลำดับ ที่ตัวไหนเป็นบวก1ตัวไหนเป็นบวก2ตัวไหนเป็นบวก3นี่ก็ต้อง พึ่งพื้นฐานเคมีตอนม.4 เนาะในที่ silver ตัวนี้มีประจุเป็นบวก1เนาะมี zinc เป็น2บวกเนาะก็คือมีประจุ oxidation number เป็นบวก2เวลาเราเขียนเป็นประจุจะเขียนรูปเป็นบวก1 2บวกอย่างนี้เป็นบวก2บวกอย่างนี้แต่ว่าเวลาเราพูดถึง oxidation number นี่เป็นบวก1กับบวก2เนาะ ต่อไปกลุ่มที่2ที่เราใส่คือที่มีความเป็น VP อันดับ2ก็คือธาตุในกลุ่มของไฮโดรเจนซึ่งมีได้2ค่าเนาะก็คือบวก1และลบ1ซึ่งบวก1ตัวนี้คือกรณีที่อยู่กับกลุ่มของ non metal แต่ลบ1คือกรณีที่อยู่กับ metal เรียกสารประกอบของไฮโดรเจนที่อยู่กับ metal ว่า metal hydride กลุ่มที่3ที่ได้ VIP รองลงมาเราจะดูตาม EN เราจะใส่ EN ที่สูงก่อน ซึ่ง EN สูงก่อนมีใครบ้างก็มี F O Cl N Br อันนี้คือสูงสุดของตารางธาตุแต่ตารางธาตุมีธาตุเป็นร้อยชนิดเราจะจำทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้เราจะต้องมีแนวโน้มที่ใช้ดูคร่าวๆเนาะซึ่งโจทย์ในม.ปลายก็ต้องยึดตามแนวโน้มนี้นอกจากว่าจะถาม5ตัวนี้ถาม5ตัวนี้ถ้าเกิดบอกว่าเรามีให้เทียบระหว่าง O กับ อะไรดีกับคาร์บอนอะไรสูงกว่า O สูงกว่าเพราะ O อยู่ในธาตุแบบนี้เนาะโอเคนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างนึงคือรู้เทรนด์ของมันซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของพื้นฐานม.4 ซึ่งเราจะรู้ว่าไอ้เทรนด์ของมันตัวเนี้ยเราจะดูได้ตามตารางธาตุตารางธาตุเราเป็นยังไงตารางธาตุเป็นอย่างนี้ ฝึกเมื่อเราได้ตารางธาตุตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้ด้านขวาตรงนี้มี EN ที่มากๆด้านซ้ายมี EN ที่น้อยอันนี้ก็เป็นผลพวงจากเรื่องของขนาดของอะตอมในที่ด้านบนตรงนี้ก็มี EN ที่สูงด้านล่างๆนี้มี EN ที่ ต่ำนี่เป็นพื้นฐานม.4 ซึ่งเป็นผลพวงของขนาดของอะตอมเนาะซึ่งถ้าจำไม่ได้ก็ต้องจำเป็นเทรนด์ไปนี่เป็นแค่เทรนด์เฉยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นกฎเนาะแต่เป็นแค่แนวโน้มเฉยนั่นเองเนาะอันนี้คือการใส่ตาม EN ซึ่งนี่ก็คือกฎต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเลขออกซิเดชันเลขออกซิเดชันจะมีเสริมอยู่อีกเรื่องหนึ่งเท่านั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับสารประกอบที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบซึ่งสารประกอบที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ จะมีเลขออกซิเดชันได้หลายค่าหลักๆออกซิเจนเป็นหมู่6เนาะหมู่6ชอบ มีเลขออกซิเจนเป็น-2นะเวลาเขียนเป็นไอออนก็คือเป็น2ลบถูกไหมหรือว่าหมู่แต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดมันไปเจอพวกที่เป็น fix พวกที่เป็นไฮโดรเจนหรือพวกที่มี EN สูงกว่าก็จะมีเลขออกซิเจนที่เปลี่ยนไปได้เพราะตัวมันไม่ได้เลือกเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้หลักการที่ common ก็คือเรื่องของ charge balance ทำให้ได้ผลรวมของเลขออกซิเจนเข้าประจุบนสารนั้นๆ แล้วก็ประจุบนสารนั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อผลรวมของเลขออกซิเจนเท่าประจุบนสารนั้นๆตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้เลือกต้องใช้กฎนี้เท่านั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายทำให้เลขออกซิเจนที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตามที่มันอยากได้ก็ได้ก็คือ จะเป็นลบจะเป็น-2จะเป็น-1 -1อาจจะเขียนในรูปจะเป็นรูปของ O2 แล้วก็ลบ2ลบอีกได้เนาะก็คือออกซิเดชันเป็น-1เท่ากันหรือตรงนี้อาจจะอยู่ในรูปที่เป็น-1 2ซึ่งส่วนใหญ่มันจะต้องอยู่เป็น O2 แล้วก็ลบอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือสารประกอบกลุ่มที่มีออกซิเจนซึ่งสารประกอบที่มีเลขออกซิเจนเป็น-2ตรงนี้เนาะมันต้องเรียกว่าสารประกอบกลุ่มออกไซด์ถ้ามี-1ก็เรียกว่าเปอร์ออกไซด์ แล้วก็ถ้ามีเป็น-1 2ตรงนี้เรียกว่าซูเปอร์ออกไซด์ ทีนี้ออกไซด์ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ลบ2แต่เป็นบวก2ตรงนี้เราคือออกไซด์ของฟลูออรีน OF 2ซึ่งเราหาเลขออกซิเดชันหลักการหาคือ 1 เราต้องหาตัวที่ fix ซึ่งไม่มี 2 คือไฮโดรเจนไม่มีในนี้ และ3ก็คือใส่ตาม En FOCl NBr F สูงกว่าต้องใส่ตามที่มันอยากได้ F จะได้ลบ1ลบ1 2ตัวเป็นลบ2ตัวนี้เป็นบวก2ถ้าตรงนี้ยากก็คือสามารถที่จะใช้หลักการว่าตัวนี้เราตั้งใจให้เป็น x หรือแม็กก็เป็น 2x บวกอะไรบวก 2x เนาะ2คูณลบ1โทษที2คูณลบ1แล้วก็บวกกับ O ที่เราไม่รู้ก็เป็น x ตัวนี้เท่ากับ0เพราะผลรวมของเลขออกซิเดชันในสารประกอบเท่ากับ0เราจึงได้ตัวนี้ x เท่ากับ บวก2นั่นเองเนาะนี่ก็คือหลักการที่เราสามารถที่จะหาได้นั่นเองนี่ก็คือเรื่องของเลขออกซิเดชัน คร่าวๆนั่นเอง